โอ้ย สัปดาห์นี้ปัญหาเยอะเหลือเกิน ไม่ว่าจะเป็นดราม่าของ draymondgreen ปัญหาของ klayThompson แล้วก็ความเคลื่อนไหวทีมเต็งหรือว่าเหล่า rookie มาดูกันหน่อยไหมว่าอาทิตย์นี้มีข่าวอะไรให้พวกคุณต้องอัปเดตกันบ้างนะจ๊ะ
ใต้แป้น STORY
ขอเริ่มกันที่เรื่องแรกไปแบบสบายๆกันก่อน นั่นคือการจัดอันดับ Rookie of the Year นะครับ ตอนนี้มีอันดับเปลี่ยนมานิดหน่อย เราเริ่มกันที่อันดับที่ 7 ดีกว่านะครับ อันดับที่ 7 เนี่ยเป็นเดริก ไรลี่เขามีผลงานอยู่ที่ 9 คะแนน 8.1 rebound 1.2 assist ยังคงสภาพอยู่ในอันดับที่ 7 อันดับที่ 8 ยังเป็นเซนเตอร์ที่มีฟอร์มการเล่นที่ดี เป็นเซนเตอร์คนสำคัญ แล้วก็อันดับที่ 6 เนี่ยเป็นออซาทอมสันนะครับ เจ้าตัวเนี่ยตกมาจาก top five เขาบอกว่าออซาทอมสันเนี่ยปัญหาเรื่องเดียวเลย ยังจับจังหวะทำคะแนนได้ไม่ดีนัก เขามีผลงานอยู่ที่ 10.6 คะแนน 8.4 rebound 2.5 assist ส่วนอันดับที่ 5 พุ่งพรวดขึ้นมา นั่นคือเคยอนเต้จอร์จจากยูทาห์แจ๊สเคยอนเต้จอร์จเป็น point guard ที่ผลงานแจ่มในช่วงที่ผ่านมา เขาเป็น point guard ที่สามารถ assist ได้ทำคะแนนได้ เขามีผลงานอยู่ที่ 11.4 คะแนน 3.1 rebound 5.2 assist มาติด top five เขาบอกว่าเด็กคนนี้น่าสนใจมากๆในยูทาห์แจ๊สนะครับ ส่วนอันดับที่ 4 เนี่ยยังเป็นฮามี่ฮาเควสของไมอามี่ฮีทฮามี่ฮาเควสยังเป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ เป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำเดือน เป็นดาวรุ่งนะ แล้วก็มีผลงานอยู่ที่ 12.4 คะแนน 3.5 rebound 2.5 assist ยังเป็นตัวที่น่ารักน่าลุ้นของไมอามี่ฮีทนะครับ ส่วนในอันดับที่ 3 เนี่ยเป็นแบรนดอนมิลเลอร์ของชาร์ลอตฮอร์เน็ตแบรนดอนมิลเลอร์ยังทำ10 คะแนนอย่างสม่ำเสมอ เขามี 14.6 คะแนน 4.2 rebound 2.2 assist ส่วนอันดับที่ 2 มีการเปลี่ยนมือ กลายเป็นน้อง chetholmgren ตกมาอยู่อันดับ 2 ในสัปดาห์ที่ผ่านมาฟอร์มการเล่นเนี่ยทำได้ไม่ดีนัก เขามีผลงานอยู่ที่ 13.7 คะแนน 6.7 rebound 1.7 assist ผลงานไม่ค่อยดี เลยโดนวิกเตอร์ Wembanyama ปาดหน้าเป็นเต็งหนึ่งวิกเตอร์ Wembanyama สัปดาห์ที่ผ่านมาฟอร์มแจ่มมากๆ เขามีเกมที่ทำ 20 คะแนน 20 rebound เกมจากชิคาโกบูลเขากด 21 คะแนน 20 rebound และเกมกับล็อกเก็ตมี 15 คะแนน 18 rebound ผลงานโดยเฉลี่ย 18.8 คะแนนโดยเฉลี่ย 10.6 rebound 2.6 assist ถ้ามองสถิติส่วนตัววิกเตอร์ Wembanyama เหนือกว่า chetholmgren ในสัปดาห์นี้นะครับ อัปเดต rookie ไปแล้วนะครับ กลับมาอัปเดตผลงานของทีมกันต่อซะหน่อยนะครับ ในสัปดาห์ที่ผ่านมา ทีมที่ฟอร์มดีๆเนี่ยในอันดับที่ 10 เนี่ยเป็นอินเดียนาเพเซอร์อินเดียนาเพเซอร์ชนะ 12 แพ้ 8 พวกเขามีเกมรุกเป็นอันดับที่ 1 ของลีก และก็พวกเขาเพิ่งทะลุเข้ารอบชิง In-Season Tournament สัปดาห์ที่ผ่านมาฟอร์มยอดเยี่ยมมากๆ อันดับที่ 9 เป็น Sacramento King Sacramento King ชนะ 12 แพ้ 8 ผลงานโดยรวมสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยทรงๆสุดๆ เลยอยู่ในอันดับที่ 9 ไปก่อน ส่วนในอันดับที่ 8 เนี่ยก็เป็น Orlando Magic ทรงๆสุดๆ เช่นกัน เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย พวกเขามีผลงานอยู่ที่ชนะ 15 แพ้ 7 ต้องดูต่อว่าเปาโลบานเคโรบาดเจ็บเนี่ยพวกเขาจะแก้ตัวยังไงต่อไปในอนาคตนะครับ ส่วนในอันดับที่ 7 เนี่ยเป็นลอสแอนเจลิสเลเกอร์ฟอร์มแจ่มมากๆ แม้ว่าสถิติโดยรวมเนี่ยเกมรุกเกมรับไม่ได้มีอะไรโดดเด่น แต่พวกเขาใช้ประสบการณ์คว้าแชมป์ In-Season Tournament ได้ แล้วฟอร์มโดยรวมเนี่ยชนะ 14 แพ้ 9 ยังเกาะอยู่ในกลุ่มผู้นำอันดับที่ 7 ได้นะครับ ส่วนในอันดับที่ 6 เนี่ยเป็น Milwaukee Bucks Milwaukee Bucks ตอนนี้จูนเกมรุกดีละ เหลือเกมรับต้องจูนต่อซะหน่อย พวกเขาชนะ 15 แพ้ 7 เริ่มติดเครื่องแล้วนะครับ พวกเขายืนอยู่ในอันดับที่ 6 หลังจากนี้ต้องมาดูต่อว่าเขาจะแก้ปัญหาเกมรับยังไงต่อไป ส่วนใน top five เป็นฟิลาเดลเฟีย 76er Sixer ชนะ 14 แพ้ 7 สัปดาห์ก่อนเอ็มบีดเป็นไข้ทีมก็ตกลง สัปดาห์นี้เอ็มบีดกลับมามีกฎ 50 แต้มคืนฟอร์ม น่าจะรักษาฟอร์มต่อไปได้ยาวๆนะครับ ส่วนในอันดับที่ 4 เนี่ยเป็น Oklahoma City Thunder OKC ยังชนะ 14 แพ้ 7 ยังรักษาฟอร์มเก่งได้อย่างต่อเนื่อง สัปดาห์ที่ผ่านมาลากเลือดหน่อยเจอกับ Golden State Warriors แต่ก็เอาตัวรอดไปได้ ส่วนใน top 3 นะครับเป็น Denver Nuggets Denver Nuggets เพิ่งแพ้มา 3 นัดติด แต่หลังจากนี้เริ่มจะดีขึ้น จามาเมเล่เริ่มจะกลับคืนมา เริ่มจะกลับมาช่วยทีมได้ พวกเขาชนะ 14 แพ้ 9 ยืนอยู่ในอันดับที่ 3 ส่วนในอันดับที่ 2 มีการเปลี่ยนมือนะครับบอสตันเซลติกไปแพ้มินนิโซตาทิมเบอร์วูฟพวกเขาชนะ 16 แพ้ 5 ตอนนี้ตกมาอยู่ในอันดับที่ 2 ของลีก แต่ว่าถ้าเล่นในบ้านยังแข็งแกร่งเสมอ ส่วนในอันดับที่ 1 ของลีก ทีมที่ฟอร์มดีที่สุดเนี่ยนั่นคือมินนิโซตาทิมเบอร์วูฟพวกเขาชนะ 17 แพ้ 4 เกมรุกแม้ว่าไม่มีแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดแต่ใช้เกมรับที่เป็นอันดับหนึ่งของลีก เอาตัวรอดมาได้ พวกเขายังเก็บชัยชนะอย่างต่อเนื่อง และเป็นทีมที่น่าสนใจมากๆในฤดูกาลนี้ อัปเดตดราม่ารอบลีก เพื่อเป็นการอัพข่าวให้พวกคุณสักนิดหนึ่งนะครับ เริ่มกันที่คนแรกนะครับ นั่นคือ pjtucker pjtucker ตั้งแต่ย้ายมาอยู่ลอสแอนเจลิสคลิปเปอร์ตอนแรกได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอ ช่วงหลังโค้ชไทรอนลูไม่ใช้แล้วนะครับ pjtucker ไม่ถูกใช้งานมา 7 นัดแล้ว ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยเริ่มจะไม่พอใจ เขาบอกว่าเขาไม่มีบทบาทในทีมนี้ เขาไม่ได้มีส่วนร่วม เขาไม่ได้ออกไปเล่น ไม่มีอยู่ในรายชื่อด้วยซ้ำเขาหวังว่าจะย้ายไปทีมที่ดีกว่านี้ ไปทีมที่เขาสามารถช่วยทีมได้ สามารถลงเล่นได้ สามารถเป็นประโยชน์กับทีมได้ ซึ่งตอนนี้ pjtucker เนี่ย ถ้ามันแง้มมาอย่างเงี้ย แล้วคุยกับประธานจอนนี่แล้ว มีโอกาสสูงมากในตลาดที่จะมาถึงเนี่ย เจ้าตัวน่าจะอยากย้ายทีม เพราะอยู่ไปก็ไม่มีบทบาท อยู่ไป คือไม่ได้ลงเล่นแล้ว แต่ทีมฟอร์มดี ก็ควรจะย้ายทีม แล้วก็ลึกๆ และคนที่ตามตลอดเนี่ย เขาบอกว่า pjtucker เนี่ย ค่อนข้างจะหมดสภาพและกระโดดก็ไม่ค่อยได้ ความเคลื่อนไหวก็ช้าลง 3 แต้มที่เป็นจุดเด่นเนี่ยก็ทำได้ไม่ดีนัก ในปีนี้เนี่ยผลงานเจ้าตัวเนี่ยมีแค่ 1.3 คะแนนโดยเฉลี่ย 2.9 rebound แล้วเวลาลงเล่นเนี่ยน้อยที่สุดในอาชีพ ต้องมาดูกันว่าเรื่องนี้จะจบตรงไหนนะครับ เรื่องต่อมานะครับนั่นคือ klayThompsonเนี่ยช่วงนี้ฟอร์มไม่ดีเลยนะครับ เรียกว่าเป็นฟอร์มที่ย่ำแย่ในช่วงหนึ่งในอาชีพของเขาเลยก็ว่าได้ แล้วเจ้าตัวก็รู้สึกตัว ซึ่งแชมคาราเนียสื่อวงในของ NBA เนี่ยได้ออกมาเปิดเผยว่าในช่วงปิดฤดูกาลที่ผ่านมา ทีม Golden State Warriors ยื่นสัญญา 48 ล้าน 2 ปีให้ klayThompson ตกและปีละ 24 ล้าน ซึ่ง klayThompson เนี่ยปฏิเสธสัญญาไม่ยอมจะหลดปากกาเซ็น ไม่ยอมต่อสัญญา ต้องมาดูว่า klayThompson เนี่ยอยากได้เงินที่เท่าไหร่ ต้องบอกว่าถ้าฟอร์มแบบนี้ มันพูดยากมากๆนะ ฟอร์มเนี่ยแย่มากๆ แล้วก็มันไม่น่าจะได้เงินเยอะกว่านี้แล้วแหละ ต้องมาดูว่าอนาคต klayThompson เนี่ยจะได้อยู่ Golden State Warriors ต่อไหม หรือจะได้ย้ายทีม คุณคิดว่าเคเนี่ยควรไปต่อหรือพอแค่นี้ ข่าวสุดท้ายนะครับดราม่าประจำสัปดาห์เนี่ยนั่นคือกรณีของพี่บัวเขียวโดนไล่ออกจากสนามนะครับ ในเกมนั้นเนี่ย draymondgreen เขาบอกว่าเขาโดนดึงสะโพกเขาเลยสะบัดเพื่อจะเอาฟาวล์แต่ว่า action ที่ออกเนี่ยมันเหมือนกำหมัดไปชกยูซุฟเนอร์คิดซึ่งเจ้าตัวเนี่ยได้ออกมาขอโทษภายหลังว่าเขาเนี่ยไม่ได้มีเจตนา เขาต้องการเรียกฟาวล์เท่านั้นนะครับ แต่ว่าก็นานาจิตตังเดี๋ยวไปหาคลิปดูก็จะรู้ว่า มันก็แปลกๆแหละ ซึ่งตอนนี้นักวิจารณ์หลายคนเนี่ยก็เริ่มจะไม่พอใจ draymondgreen นะ ผลงานของทีม Golden State Warriors ก็ไม่ดีอยู่ด้วยตอนนี้ พวกเขาอยู่ในอันดับที่ 11 ยังไม่ลุ้นพื้นที่ Play-in ด้วยซ้ำชนะ 10 นัด แพ้ 13 นัด แล้วในปีนี้ ตัวเองก็เพิ่งโดนแบน ตัวเองเพิ่งไปล็อกคอรูดี้โกแบร์โดนแบนไปทีมก็กระท่อนกระแท่น เขามองว่าช่วงหลังเนี่ยท่านบัวเขียวเนี่ยสร้างปัญหาเยอะมาก ตั้งแต่กับต่อยกับจอร์แดนพูในรอบเพย์ออฟไปตืบโดมันทัสซาโบนิตจนโดนแบน และคราวนี้มาล็อกคอรูดี้โกแบร์อีก ซึ่งทีม Golden State Warriors เนี่ยโค้ชสตีฟเคอร์ก็บอกตลอดว่าบัวเขียวเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญ เป็นคนที่เขาขาดไม่ได้ ทำไมเล่นมาขนาดนี้แล้วไม่รู้บทบาทตัวเองทำไมยังปล่อยให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ ในเหตุการณ์นี้ข่าวเพิ่งออกเมื่อกี้นี้เลยนะครับ แชมคาราเนียและก็ WOJ เนี่ยได้พูดพร้อมกันว่า NBA จะแบนไม่มีกำหนดกับ Draymond Green ให้เขาไปจัดการตัวเองให้ได้ก่อน และเดี๋ยวมาดูกันว่าแบนเนี่ยต่ำๆกี่เกมสตีเฟนเอสมิธบอกว่าต่ำๆเนี่ยต้องมี 10 เกมบวกๆ แล้ว Draymond Green หายไปอีก 10 เกม Golden State Warriors ยังลุ่มๆดอนๆ ผลงานยังไม่เข้ารอบเพย์อินด้วยซ้ำ มันกระทบกับทีมค่อนข้างมาก ต้องบอกว่านี่คือเรื่องน่าปวดหัวของแฟนสะพานทองนะครับ ทีมฟอร์มไม่ดีทั้ง klayThompson ทั้งวิกกิน แล้วยังมาเสีย Draymond Green ไปอีก โอกาสจะเข้ารอบเพย์อินเพย์ออฟยังมีลุ้นอยู่ไหม เรื่องนี้แฟนโกลเด้นจะจัดการกับพี่บัวเขียวยังไง ต้องรีบแก้ไขนะครับ ในปีนี้เนี่ยหนักขึ้นไปเรื่อยๆ ฟาวล์รุนแรง 20 ครั้ง โดนไล่ออก 3 ครั้งในช่วงหลัง ต้องบอกว่าโคม่าแล้วสำหรับบัวเขียว เอาล่ะครับ นี่คือข่าวคราวทั้งหมดที่ต้องอัปเดตให้พวกคุณรู้จะได้ดูบาสได้สนุกขึ้น คิดเห็นอย่างไร มีมุมมองไหนในข่าวต่างๆ คอมเมนต์ได้เลยจ้ะ เดี๋ยวคุยกันต่อในคอมเมนต์นะ วันนี้ลาแล้วจ้ะ สวัสดีจ้ะ